ช่วงที่ สอง ของรายการ Set Navigator นะครับในช่วงนี้เรามาจับสัญญาณกันหน่อยครับถึงทิศทางแล้วก็มุมมองการลงทุนนะครับจากผู้จัดการกองทุนนักลงทุนสถาบันนะครับถึงทิศทางสถานการณ์ตลาดในตอนนี้ครับวันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณตราวุทธิ์ เหลืองสมบูรณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบลจ.จิตตะเวลธ์ครับสวัสดีครับพี่เผาครับ
สวัสดีครับ
ครับดูเหมือนว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดจะกลับมามีความหวังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่สัญญาณการลดดอกเบี้ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับจากสัปดาห์ก่อนที่ไม่เชื่อว่าดอกเบี้ยจะลดได้ในเดือนธันวาคมตอนนี้เนี่ยน้ำหนักประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับที่มองว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาในช่วงนี้นะครับพี่เผามองปัจจัยที่ส่งผลกับตลาดหุ้นหรือว่าการทุนในช่วงนี้ยังไงครับ
ผมมองว่าภาพใหญ่นะครับมีอยู่สามปัจจัยหลักด้วยกัน ปัจจัยแรกก็เมื่อกี้เหมือนที่พูดไปเลยครับ เรื่องของการที่ Fed จะลดดอกเบี้ย เพราะว่าถ้า Fed ยังสามารถลดดอกเบี้ยได้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเรียก tailwind ที่จะมีเม็ดเงินเนี่ยไหลออกมาจากกลุ่มพันธบัตรหรืออะไรมาดันให้ตลาดหุ้นขึ้นต่อไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าถามปัจจุบันเนี่ย ตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ แพงระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบแพงโอเวอร์เมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะครับ เพราะนั้นจริงๆคิดว่าถ้ามีการลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะยังพอไปได้นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องของ เอ ไอ Super Cycle นะครับที่เริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้เม็ดเงินที่ได้จากตัว เอ ไอ Productivity เนี่ยเริ่มเข้าลงไปสู่ Real Economic จริงถูกไหมครับ มีการสร้าง Data Center มีการใช้พลังงานรวมถึงบริษัทต่างๆเนี่ยได้ประโยชน์จากการเอา เอ ไอ มาใช้นะครับเพื่อลดต้นทุนหรือลดอะไรต่างๆเนี่ยก็ตรงนี้ถ้า ไซเคิลของ เอ ไอ ยังไปต่อได้แล้วเราจะเห็นว่าตัวหุ้นใหญ่ๆทั้งหลายที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยยังสามารถที่จะสร้าง productivity การเติบโตของ เอ ไอ แล้วมีเม็ดเงินที่ยังทุ่มลงไปได้เนี่ยนะครับก็จะช่วยให้ตลาดหุ้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยไม่ใช่แค่อเมริกาแต่ว่าหุ้นทั่วโลกด้วยเนี่ยครับก็น่าจะยังขึ้นไปได้ต่อนะครับส่วนปัจจัยที่สามนะครับเป็นปัจจัยที่ ที่ค่อนข้างจะดูยากกว่าสองปัจจัยแรกนะครับก็คือเรื่องของตัว
ครับ
geopolitical risk นะครับทั้งเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับหรือเรื่องของเอ่อ ไต้หวันนะครับระหว่างจีนญี่ปุ่นสหรัฐตรงเนี้ยคิดว่าเราประเมินได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะมองว่าเป็นความเสี่ยงส่วนหนึ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ก็คิดว่าโอกาสที่จะมีอะไรแบบรุนแรงหรือช็อกเนี่ยภายในสิ้นปีนี้น่าจะยังไม่มีผมว่าในช่วงสิ้นปีแต่ละประเทศเนี่ยน่าจะเตรียมความพร้อมสำหรับปีหน้ามากกว่าถ้าจะมีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเนี่ยไม่น่าจะมาช่วงสิ้นปีแล้วก็ตลาดหุ้นโดยรวมทั่วโลกปีนี้ก็เป็นเป็นจุดที่ขาขึ้นหมดนะครับนักลงทุน
ครับ
happy เพราะนั้นถ้ามองในมุมของการเมืองเนี่ย policy maker เนี่ยก็คิดว่าคงเอาให้จบปีนี้ก่อนนะครับถ้าจะมีอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับปีหน้าเพราะนั้นเป็นสามเรื่องหลักนะครับปัจจัยที่นักลงทุนต้องจับตามองก็คือเรื่อง Fed ลดดอกเบี้ยนะครับว่าจะลดได้ไหมธันวาคมนี้เรื่องที่สองคือเม็ดเงินจากอุตสาหกรรม เอ ไอ เนี่ยยังลงไปถึง real จี ดี พี มากน้อยแค่ไหนและเติบโตต่อแค่ไหนนะครับแล้วก็สามเรื่อง
ครับ
geopolitical risk ครับ
ครับ จนถึงสิ้นปีครับพี่เผ่ามองว่าสินทรัพย์ไหนครับจะไปต่อตลาดหุ้นเนี่ยจะตอบรับในเชิงบวกหรือเปล่า แล้วก็มองแนวโน้มการเคลื่อนไหวสินทรัพย์ต่างๆ จนถึงสิ้นปีนี้ยังไงครับ
ผมว่า จนถึงสิ้นปีเนี่ยจริงๆเนี่ยน่าจะออกในเชิง sideway กันมากกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าถามเนี่ย ทรัพย์สินส่วนมากนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นสหรัฐ หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยก็ขึ้นมา สาม ปีติดแล้วนะครับ หุ้นจีนหุ้นฮ่องกงก็ประมาณ สอง ปีติด คือ โดยเฉพาะปีนี้จริงๆก็ขึ้นค่อนข้างเยอะ ซึ่งค่อนข้างจะพลิกเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ย
ครับ
ปีนี้ตอนแรกทุกคนก็จะมองว่าไม่น่าจะได้ขึ้นเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีการเติบโตที่ดีด้วยนะครับในฝั่งของ เอ ไอ รวมถึงมีเรื่องของ Trump Liberation Day ที่มาทำให้นักลงทุนมีความ fear เยอะนะครับหวาดกลัวเยอะ แล้วพอทุกอย่างมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดเนี่ยเงินมันก็เลยไหลกลับเข้ามาเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับ แต่ว่าคิดว่าในช่วงจองนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยน่าจะเป็นช่วงของการ rebalance port ของเงินสถาบันส่วนมากรวมถึงนักลงทุนด้วยว่าตอนนี้จะมีการย้ายเงินลงทุนจากที่ไหนไปที่ไหนบ้าง เพราะนั้นคิดว่า ตอนนี้งบการเงินของไตรมาสสามออกกันแทบจะครบหมดแล้วเนี่ยเม็ดเงินก็จะเริ่มมีโยกย้ายนะครับ ถ้าสำหรับหุ้นสหรัฐเองเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวที่ แพงเกินไปแล้วเนี่ยเริ่มไม่ค่อยได้ไปต่อและเริ่มนิ่งๆถูกไหมครับ แต่เงินเนี่ยอาจจะเริ่มไหลกลับไปอยู่ในหุ้นที่น่าจะเป็นผู้ชนะมากขึ้นในฝั่ง เอ ไอ ที่ valuation ยังไม่แพงอ่ะ
ครับ
ถ้าเรายกตัวอย่างจะเห็นว่าอย่างหุ้น Google เห็นไหมครับ ที่ Berkshire Hathaway ไปซื้อเนี่ยก็อาจจะมี พี อี อยู่ชักประมาณช่วง ยี่สิบ กลางๆ สมมติ ยี่สิบห้า ถูกไหมครับ ถ้าคิดเป็น earning yield เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นมองเหมือน Berkshire เนี่ยเขาก็แค่ย้ายจากเงินที่เขาลงทุนใน Money Market ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาลงทุนในหุ้น Google ที่มีรายได้มีกำไรที่มั่นคง ไม่ค่อยต่างกับพันธบัตรนะครับใน
ครับ
valuation ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตจาก เอ ไอ ได้อีก แบบนี้มันจะเป็นเรื่องของการ rebalance เงินมากกว่านะครับ เพราะนั้นผมว่าถ้าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเราต้องเริ่ม relocate เงินนะครับจากหุ้นที่มันแพงเนี่ยไปสู่หุ้นที่ value หรือหุ้นที่เป็นต้นน้ำของ เอ ไอ ที่ยังลงทุนเยอะ แล้วใน สอง ปี สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นถูกลากขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ไปอยู่ในหุ้นกลุ่มอื่นๆที่จะได้ประโยชน์จาก เอ ไอ นะครับ อ่าแล้วก็ valuation ยังไม่แพง เช่นพวกกลุ่ม enterprise software
ครับ
หรือเป็นพวก industrial อื่นๆที่ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้แบบนี้ครับ
ครับ ขอกลยุทธ์หน่อยครับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะครับคำแนะนำในการปรับพอร์ตนะครับ จัดสรรพอร์ตยังไงลงทุนยังไงดีในช่วงนี้ครับ
โอเคครับคำแนะนำจริงๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เราควรจะจัดพอร์ตณปัจจุบันเนี่ยโดยแบ่งตาม weight น้ำหนักของทรัพย์สินที่จะลงทุนนะครับ
ครับ
โดยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าใครต้องการผลตอบแทนสักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็ควรจะอยู่ในหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พันธบัตรยัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ แล้วก็ในหุ้นเองเนี่ยเรามองว่ายังเป็นเต็งหนึ่งก็คือหุ้นสหรัฐประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเช่นญี่ปุ่นเนี่ยหรือยุโรปเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเช่นจีนหรือเวียดนามเนี่ยแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ส่วนใครถ้าอยากถือทองคำนะครับ ก็คิดว่าช่วงเนี้ยน่าจะถือทองคำแค่ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาใครถือทองคำเยอะแล้วมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยผมว่าทยอยลดสัดส่วนลงมาบ้าง เพราะว่าตอนนี้ทรัพย์สินที่มีเขาเรียกว่าไม่มี cash generating อย่างทองคำเนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงสูงที่สุดในปีหน้าที่จะตกลง เพราะว่าอย่างหุ้นเองเนี่ยยังสร้างเงินสดได้ บอนด์ยังสร้างเงินสดได้เนี่ยมี valuation จริงแบบเนี้ยผมว่ายังพอไปต่อหรือไม่ตกได้มากนะครับ แต่ทองคำเนี่ยอาจจะน่าห่วงสุดครับ
ครับ พอคำแนะนำเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ เรามองเรื่องของกลยุทธ์ที่ใช้ในเชิง timing ยังไงครับเพราะปีนี้เนี่ยสินทรัพย์ต่างๆก็ขึ้นมาแพงกันมากแล้วนะครับพี่เผ่าเตรียมตัวสำหรับปีหน้ายังไงฮะควรจะต้องถือเงินสดไว้เยอะหรือเปล่าครับ
อ่าจริงๆถ้ามองว่าใครที่มีเงินสดจริงๆแล้วไม่อยากลงทุนปกติอะครับเราจะแนะนำเป็น
ครับ
Core Satellite พอร์ต Core คือพอร์ตที่พูดเมื่อกี้เลยก็คือไม่ต้องสนใจ Market Timing นะครับ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับส่วนพอร์ต Satellite เป็นพอร์ตที่เรามองว่าจะต้องเลือก Timing เลือกทรัพย์สิน Cycle ที่จะลงทุนให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ยังอยากลงทุนอยู่เนี่ยในหุ้นจีนเนี่ยผมว่าเป็น Satellite Port ที่น่าจะมีโอกาสเติบโตได้มากที่สุดนะครับในปีหน้าหุ้นจีน A share นะครับ
ครับ
X share เนี่ยมีโอกาสขึ้นได้น้อยกว่าแต่ถ้าใครบอกว่าเออยังไม่อยากเสี่ยงอะไรเลยผมว่าในพอร์ตของ Satellite เนี่ยก็คือเก็บไว้ได้เป็นเงินสดนะครับเพื่อรอหุ้นสหรัฐหรือรอหุ้นอื่นปรับฐานเนี่ยก็แต่ว่าก็ไม่ควรเกินสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับเพราะว่าหุ้นอาจจะไปต่อก็ได้การที่เก็บเงินสดมากไปก็ไม่ดีเหมือนกันครับ
ครับเดี๋ยวเราไปมองธีมที่เป็นธีม Satellite Port กันบ้างนะพี่เผ่าบอกว่ามีจีนมีเวียดนามนะครับเดี๋ยวไปดูทีละฝั่งบ้างฮะในฝั่งของจีนก่อนครับจีนเนี่ยหลายคนก็คาดหวังว่าจีนจะกลับมาได้นะครับจะขึ้นมาแข่งขันได้แล้วก็จะมี weight ในเทคโนโลยีมากขึ้น มองจีนยังไงครับธีมการลงทุนในจีนในช่วงต่อไปเพราะว่าหลายคนก็มีความคาดหวังกับจีนพอสมควรนะครับพี่เผ่าคิดว่าธีมของจีนหรือว่ากลยุทธ์ที่ลงทุนในตลาดจีนควรจะเป็นแบบไหนครับ
ครับ อ่าผมมองว่าเรื่องการเติบโตจีนเนี่ยน่าจะยังเติบโตไปได้นะครับแม้มันอาจจะดูขัดกับภาพที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเศรษฐกิจจีนเงินฝืดหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในภาพรวมเนี่ย จี ดี พี เขายังเติบโตแล้วก็หุ้นจำนวนมากเนี่ยจริงๆยังมีการเติบโตที่ดีแต่อาจจะไม่ได้สูงเท่าฝั่งอเมริกานะครับหรือว่าหุ้นเทคจีนเองเนี่ยการเติบโตก็ยังไม่ได้เท่ากับฝั่งอเมริกาเพียงแต่ว่าคิดว่าประชากรจีนเนี่ยประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยการที่รัฐบาลจีนปีหน้าเนี่ยที่จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับใหม่นะครับ สองพันยี่สิบหกถึงสองพันสามสิบ เนี่ยก็น่าจะมีการอัดฉีดแล้วก็กระตุ้นลงในเศรษฐกิจมีการเชื่อมโยงตัวภาคเอกชนเนี่ยในการกระตุ้นมากขึ้นก็คิดว่าตัวเนี้ยจะเป็นจุดที่ไปต่อได้ทั้งกลุ่มเทคเองหรือว่ากลุ่มอุปโภคบริโภคเองนะครับรวมถึงจุดที่น่าสนใจของตลาดหุ้นจีนก็คือหุ้นจีนโดยรวมเนี่ยยังถือว่าถูกมาก
ครับ
อาจจะไม่ได้โตเท่าฝั่งอเมริกานะครับแต่ว่า พี อี เนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่ ประมาณนี้ครับคิดว่ายังถูกเทียบการเติบโตรวมถึงหุ้นในกลุ่มที่เป็นอุปโภคบริโภคหรือกลุ่มการเงินกลุ่มประกันพวกนี้จริงๆ พี อี ยังไม่ไม่ถึงสิบเลยนะครับประมาณหกหรือเจ็ด
ครับ
ปันผลอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นผมว่าเสน่ห์หุ้นจีนเนี่ยที่ เมื่อกี้เราพูดว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่ำเนี่ยเพราะเป็นเรื่อง valuation มากกว่าการเติบโตนะครับ เพราะนั้นก็คิดว่าสำหรับหุ้นจีนเนี่ยถ้าเลือกดีๆ ตัวที่มีปันผลด้วยเป็นธุรกิจที่เป็นเชิงโครงสร้างที่ประชาชนจีนต้องใช้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยได้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะ timing อีกสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องรอตัวประกาศของแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับใหม่สักประมาณต้นปีหน้าเนี่ยออกมาเพื่อ
ครับ
มองให้ออกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาจะเน้นที่กลุ่ม sector ของเอกชนภาคไหน เราก็ลงทุนภาคนั้นนะครับ ซึ่งฉบับเก่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง เอ ไอ พลังงานสะอาด แล้วก็ Healthcare สามอันเนี้ยก็คิดว่าน่าจะยังไปได้ แต่เดี๋ยวไปรอดูปีหน้าอีกทีครับ
ครับแล้วเวียดนามบ้างล่ะครับเวียดนามเนี่ยปีนี้มีข่าวดีคือถูกยกระดับนะครับจากฟุตซี่ให้ไปคำนวณใน Emerging Market นะครับในปีหน้าตอนนี้ตลาดเองก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพอเรื่องนี้จะมีผลจริงๆแล้วธีมการลงทุนในเวียดนามหรือว่าจังหวะนะครับกลยุทธ์ที่ใช้ในเวียดนามจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่ายังสามารถใช้กลยุทธ์แบบเดิมได้อยู่ครับ
เอ่อผมว่าถ้า narrative ยังอยู่นะครับ ก็คือว่าเวียดนามจะได้รับการอัปเกรดขึ้นเป็น emerging market เนี่ย จากช่วงเนี้ยจนถึงช่วงที่อัปเกรดนะครับ อาจจะมีช่วงแบบ คิว หนึ่ง นะครับ ที่เขาจะมาตรวจสอบอีกทีว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ถ้ามีแนวโน้มที่จะได้อยู่ผมว่าหุ้นเวียดนามน่าจะยังพอไปต่อได้บ้าง แต่ถามว่าความเสี่ยงก็มีมากขึ้นนะครับ เพราะเวียดนามเองแม้ จี ดี พี เนี่ยจะโตประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดว่ายังโตไปได้ เอฟ ดี ไอ ก็ยังโตนะครับ
ครับ
แต่ valuation ของตลาดหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นแล้ว เพราะนั้นถ้าเราจะลงทุนเวียดนามณปัจจุบันเนี่ยต้องเลือกเป็น sector หรือเลือกเป็นหุ้นรายตัวให้ดี คล้ายๆกับอเมริกาเลยนะครับ จะแบบลงลงแบบหวานๆแล้วคิดว่ามันจะโตไปทั่วๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเลือกตัวที่มีการเติบโต แล้วก็อย่าง valuation ไม่แพง ถ้าเป็นกลุ่มที่แพงขึ้นมาแล้วอ่ะยกตัวอย่างอย่าง Vingroup ถูกไหมครับเป็นตัวลากดัชนีขึ้นมาอ่ะบางตัว
ครับ
พี อี ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย แบบนี้อาจจะดูมีความเสี่ยง เราอาจจะต้องไปหาตัวที่จะได้รับผลดีจากการที่มี เอฟ ดี ไอ มี จี ดี พี เติบโต แล้วก็ชนชั้นกลางของเวียดนามที่จะเติบโตขึ้นใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย แล้ว valuation ยังไม่แพง แล้วก็ลงทุนไปได้ครับ
ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือยังแนะนำว่าเอ่อเวียดนามกับจีนนะครับถ้าลงทุนก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่เป็นเอ่อ satellite port นะครับ
Satellite
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะสัดส่วนก็คือไม่เกินสักเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของพอร์ต
อ่ะก็คือถ้าเกิดจีนก็ไม่เกินสิบเวียดนามก็ไม่เกินสิบรวมกันเป็นยี่สิบแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ อ่าใช่ครับ ถ้าถ้าลงสองตัวนะครับ แต่ว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งอ่ะประมาณ ยี่สิบ ได้ครับ เป็น Satellite Port ครับ
ได้ครับทีนี้มาดูภาพของตลาดหุ้นไทยภาพของเศรษฐกิจไทยบ้างครับที่ผ่านมาเนี่ย
<laughs> ครับผม
ดูเหมือนว่าหุ้นไทยก็ถูก underweight จากผู้จัดการกองทุนมานานแล้วนะครับ หุ้นไทยจะกลับมาน่าสนใจได้จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับ
อ่าผมว่าเงื่อนไขน่าจะมีสองเรื่องเลยครับเรื่องแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของการเมืองที่ปีหน้านะเราคาดการณ์ว่าต้องมีการเลือกตั้งใหม่แล้วแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ พรรคที่ได้หรือรัฐบาลใหม่เนี่ยจะมีแนวทางมีการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็จะเป็นผลพวงมาจากเรื่องแรกด้วยก็คือความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจความเชื่อมั่นนักลงทุนเนี่ยจะเข้ามาทำให้ตัวตลาดหุ้นหรือว่าผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเติบโตไหมเพราะแน่นอนว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ปัจจุบันเราจะเห็นว่าไม่ค่อย perform เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าใครไปดูงบไตรมาสสองไตรมาสสามที่เพิ่งออกมาเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่าบริษัทโดยรวมของตลาดหุ้นไทยเนี่ยออกมาค่อนข้างแย่นะครับผลประกอบการเนี่ย year over year เนี่ยติดลบกันเยอะมีผมว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดเนี่ยที่ผลประกอบการโตขึ้นเพราะนั้นไม่ว่าจะดูฝั่งแบบอุปโภคบริโภคกลุ่มพลังงานกลุ่มการเงินอะไรทั้งอย่างเนี่ยภาพรวมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ดูดีขนาดนั้น spending ของคนในประเทศเองเนี่ยก็ไม่ได้ flow ขนาดนั้นนะครับรวมถึง perception นักลงทุนเองก็ยิ่งแล้วใหญ่นะครับว่าเอ๊ะเราจะต้องไปหาหุ้นที่มันมีการเติบโตหรือเปล่าเพราะนั้นถ้าหุ้นในประเทศไทยเนี่ยผลประกอบการไม่เติบโตหลายคนก็อาจจะไปที่หุ้นสหรัฐแบบนั้นนะครับเพราะนั้นผมมองว่าปัจจัยหลักก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่จะถูกกระตุ้นโดยรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับว่าจะมีมาตรการยังไงจะกระตุ้นยังไงแล้วก็ทำให้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยมั่นใจในเศรษฐกิจประเทศไทยครับ
ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับขอคำแนะนำพี่เผ่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวอีกเดือนนึงเรากลับมาเจอกันนะครับ ระหว่างนี้น่าจะมีเรื่องหลายเรื่องที่เข้ามา ทั้งเรื่องของการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เรื่องเอ่อความชัดเจนปัญหาความไม่แน่นอน ภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ ที่จะมีตัวเลขสำคัญทยอยประกาศออกมาในช่วงนี้หลังจากสหรัฐอเมริกาชัตดาวน์กันไป สี่สิบ กว่าวันนะครับ ระหว่างนี้ก่อนถึงสิ้นปีพี่เผ่าแนะนำนักลงทุนยังไงครับ
ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนเสมอนะครับก็คือหาความรู้ไว้เยอะๆนะครับโดยเฉพาะในจุดที่ตลาดหุ้นหรือทรัพย์สินโดยรวมทั่วไปมีความเสี่ยงสูงเนี่ยต้องบอกนักลงทุนว่าเออเราไม่ต้องรีบร้อนถ้าเรามีเงินอะไรเข้ามาเนี่ยไม่ต้องแบบโหรีบร้อนจะต้องใช้เงินให้หมดศึกษาให้ดีๆว่าแต่ละไซเคิลมันเป็นยังไงแล้วก็เงินเราควรจะไปลงทุนอยู่ที่ไหนหรือเราควรจะรอจังหวะยังไงแล้วก็มีแผนการหรือกลยุทธ์การลงทุนของเราให้ถูกต้องยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าอ่ะถ้าสมมตินักลงทุนทั่วไปเราแนะนำว่าต้องมีพอร์ต
ครับ
core กับพอร์ต satellite ถูกไหมครับ
ครับ
พอร์ต core ก็คือเฮ้ยเราไม่ต้องจับจับจังหวะใดๆก็ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆโตตามตลาดหุ้นโลกไปแบบเนี้ยโอเคถูกไหมครับเราก็ทำตามแผนส่วนพอร์ต satellite เราบอกว่าลงไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็อาจจะลงจีนหรือเวียดนามเนี่ยยังพอลงได้หรือใครจะเก็บเป็นเงินสดแบบนี้ก็ได้เพราะนั้นเราก็ทำตามแผนนะครับแล้วก็อย่าพยายามที่จะ ตื่นเต้นไปกับ หุ้นหลายๆตัวที่มันขึ้นไปเยอะแล้วมากเกินไปหรือเฮ้ยเพื่อนเราหรือคนนู้นคนนี้รวยจากหุ้นตัวนั้นตัวนี้หรือหุ้นบางตัวที่แบบเราอาจจะได้ยินจากสื่อบ่อย
ครับ
YouTube บ่อยตอนนี้หรือเห็นคนโชว์พอร์ตเยอะเนี่ย ยิ่งตลาดหุ้นขึ้นมาสูงทรัพย์สินขึ้นมาสูงเนี่ยเรายิ่งต้องควบคุมตัวเองควบคุมสติ
ครับ
นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องควบคุมตัวเองนะครับลงทุนได้เฉพาะทรัพย์สินที่ เขาเรียกว่าสร้างเงินสดได้แล้วก็ valuation ยังไม่แพง เราวัดได้จริงๆว่าเทียบแล้วเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำได้ดีในประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้า ธุรกิจยังเติบโตไปต่อได้ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่เผ่ามากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
คุณเผ่าตราวุทธิ์เหลืองสมบูรณ์จากจิตตะเวลธ์นะครับก็แนะนำมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสินทรัพย์ต่างๆนะครับยังคงมีโอกาสเติบโตขึ้นไปแต่อย่างไรก็ตามจะต้องเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพมีราคาไม่แพงเกินไปนะครับแล้วก็อย่าไปตื่นตัวกับกระแสที่มันเคลื่อนไหวมากเกินไปในช่วงที่จังหวะขาขึ้นแบบนี้นะครับใครก็ลงทุนแล้วก็ได้กำไรกันแต่สิ่งที่เป็นตัวพิสูจน์ก็คือการลงทุนในระยะยาวครับว่าในระยะยาวแล้วคนที่มีกำไรเนี่ยจะสามารถกำไรได้ต่อไปหรือเปล่าแล้วเรานะครับจะสร้างพอร์ตที่เติบโตอย่างมีความมั่งคั่งแล้วก็มีความยั่งยืนได้อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่มาฝากกันในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ามาดูต่อตลาดหุ้นไทยปิดทำการไปแล้วนะครับตัวเลขจะเป็นยังไงมีปัจจัยอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างพักกันสักครู่เดียวครับ